สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย มีการยืนยันจากทาง Rider Guild of America อย่างเป็นทางการว่าศัตรูตัวใหม่ที่จะโผล่มาใน Godzilla x Kong Supernova เป็นไคจูที่โหดระดับจักรวาล Codename Zeus เป็นการสื่อตรงๆเลยว่าไคจูตัวนี้จะต้องเก่งกาจระดับเทพเจ้าสายฟ้า ที่มาเพื่อลงทัณฑ์ก็อตซิลล่าและคองโดยเฉพาะ ซึ่งเข้ากับการคาดการณ์ว่าภัยคุกคามในเรื่องจะมาแบบระดับจักรวาล และ SpaceGodzilla ก็เหมาะกับคอนเซปต์นี้มากๆ และทำไม codename Zeus จึงถูกตีความว่าเป็น SpaceGodzilla นั่นก็เป็นเพราะรูปแบบพลังของมันครับ ข้อเท็จจริงสำคัญจากต้นฉบับ Godzilla vs SpaceGodzilla ปี 1994 ในภาคต้นฉบับ SpaceGodzilla โดดเด่นด้วยผลึกคริสตัลขนาดใหญ่ยักษ์ที่งอกออกมาจากแผ่นหลังและหัวไหล่ทั้งสองข้าง ซึ่งมันใช้เป็นจุดดูดซับกักเก็บพลังงาน และเป็นแหล่งพลังงานของการโจมตีด้วยลำแสง SpaceGodzilla มีการโจมตีด้วยลำแสงโคโรนาและความสามารถด้านรังสี พลังสายฟ้า การรบกวนอิเล็กตรอนในอากาศ โดยเฉพาะการใช้ผลึกคริสตัลเป็นแหล่งกักเก็บพลังงาน และเป็นตัวกลางในการปล่อยพลังโจมตีศัตรู และทำไมถึงเป็น codename Zeus เพราะซุสคือเทพเจ้าสายฟ้าในตำนานกรีก ชื่อนี้สื่อถึงพลังสายฟ้าฟาด ถ้าโปรเจกต์ใช้ codename Zeus แล้วมีการจดเครดิต SpaceGodzilla ก็เป็นสัญญาณชัดเจนว่า ทีมงานตั้งใจให้ไคจูตัวใหม่มีธีมพลังสายฟ้า พลังจากผลึกคริสตัลที่ชาร์จแล้วปล่อยเป็นสายฟ้า ซึ่งตรงกับคาแรคเตอร์เดิมของ SpaceGodzilla จากปี 1994 โดยนอกจากความหมายเชิงสัญลักษณ์แล้ว การใช้ codename ที่บ่งชี้ลักษณะซุสเป็นสิ่งที่ทำกันบ่อยเมื่อทีมงานต้องการปกปิดชื่อจริงของโปรเจกต์แต่ยังให้คีย์เวิร์ดที่สื่อบทบาท หรือโทนของตัวร้าย เช่นเทพสายฟ้า ศัตรูที่เกี่ยวกับพลังงานสายฟ้า หรือพลังระดับจักรวาล ซึ่งข้อมูลจากสื่อหลายๆสำนักที่หลุดออกมาในตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า SpaceGodzilla มาแน่ๆ และน่าจะมีธีมพลังแบบสายฟ้าคริสตัลแบบต้นฉบับจากโตโฮเลยด้วย และอีกหนึ่งข้อสังเกตที่ยืนยันได้ นั่นก็คือพลังในการควบคุมสภาวะอากาศ ในตำนานกรีกซุสคือเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและสายฟ้า ในขณะที่ SpaceGodzilla เองก็มีพลังในการบิดเบียนแรงโน้มถ่วง Gravity Tornado และสร้างพายุพลังงาน Proton Hurricane ทำให้ภาพลักษณ์ของมันดูเหมือนเทพเจ้าผู้ปกครองท้องฟ้าที่ทรงอำนาจและน่าเกรงขามเอามากๆ โดยก่อนที่จะมาเป็นชื่อ SpaceGodzilla ทีมงานเคยคิดชื่ออื่นๆให้มันด้วย อย่างเช่น Astro Godzilla เป็นชื่อที่ใช้ในช่วงร่างบทแรกๆ และ Crystal Godzilla ชื่อที่สะท้อนถึงจุดเด่นของผลึกคริสตัลแหล่งพลังงานที่งอกออกมาจากแผ่นหลังและหัวไหล่ทั้งสองข้างของมันได้อย่างดีเยี่ยม การที่ SpaceGodzilla ถูกเรียกด้วย codename Zeus นั้น ไม่เพียงแต่เป็นการสื่อถึงพลังสายฟ้าอันเป็นเอกลักษณ์จากต้นฉบับเท่านั้น แต่ยังเป็นการบอกใบ้ ถึงระดับความทรงพลังของมันที่จะถูกยกระดับให้เทียบเท่าราชาไคจูระดับเทพเจ้า ในจักรวาล MonsterVerse เลยล่ะครับ โดยจากการคาดการณ์และข้อมูลที่หลุดออกมาสำหรับ Godzilla x Kong Supernova มีความเป็นไปได้สูงมากที่ SpaceGodzilla จะไม่ได้มาเพียงลำพังตามธรรมเนียมของ MonsterVerse ที่มักจะมีไคจูมากกว่าหนึ่งตัวเสมอ และไคจูที่คาดการณ์ว่าจะมาคู่กับ SpaceGodzilla นั่นก็คือไคจูจากกลอวกาศไกเกน มันคือไคจูปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะระดับเทพที่มีพิษสงรอบด้าน ไกเกนมีมือเป็นกรงเล็บขนาดใหญ่ยักษ์ และที่พุงมีเลื่อยวงเดือนขนาดยักษ์ที่ใช้หั่นศัตรูให้ขาดเป็นสองท่อน แถมมันยังสามารถยิงลำแสง scatter ลำแสงที่มีพลังทำลายล้างสูงมากๆ ไกเกนเป็นไคจูที่แตกต่างจากไคจูตัวอื่นอย่างชัดเจนครับ ตั้งแต่รูปลักษณ์ไปจนถึงแนวทางการต่อสู้ มันไม่ได้ต่อสู้ด้วยสัญชาตญาณเหมือนไคจูตัวอื่นๆ แต่มันสู้ด้วยการคำนวณ การประเมินเป้าหมาย และการใช้ประสิทธิภาพของอาวุธให้ถึงขีดสุด ถ้าเรามองด้วยมุมมองยุคปัจจุบัน อย่างที่ผมบอกครับ ไกเกนเป็นไคจูปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกดัดแปลงด้วยเทคโนโลยีจากอารยธรรมอวกาศ เพื่อเป้าหมายเดียวคือการฆ่า นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมจึงมีแฟนๆไคจูจำนวนไม่น้อยที่ชอบไกเกน โดยเฉพาะในวงการหนังสั้น หนัง fan-made และงาน CGI อย่าง Godzilla vs Gigan Rec หรือหนังสั้นอีกหลายเรื่องที่เลือกไกเกนมาเป็นตัวร้ายหลัก เพราะมันไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ แค่บอกว่ามันคืออาวุธจากนอกโลก คนดูก็เข้าใจทันทีว่ามันอันตรายแค่ไหน แถมดีไซน์ของมันยังโคตรจะเหล่ท่อ ทั้งพุงใบเลื่อย แขนกงเล็บ ลำแสง scatter และโครงสร้างโลหะที่ดูโหดดิบไปทั่วทั้งร่าง และจากข่าวหลุดของ Godzilla x Kong Supernova ในตอนนี้หลายคนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่าถ้าไกเกน tag team กับ SpaceGodzilla พวกมันทั้งคู่จะแข็งแกร่งและทรงพลังขนาดไหน ลองนึกภาพดูนะครับ SpaceGodzilla เป็นไคจูที่ควบคุมพลังงานระดับจักรวาล ใช้ผลึกคริสตัลเป็นแหล่งชาร์จพลัง โจมตีศัตรูด้วยลำแสงโคโรนา คุมพื้นที่ ตรึงอาณาเขต ให้ตัวมันได้เปรียบที่สุดในสนามรบ ส่วนไกเกนคืออาวุธโจมตีระยะประชิด มันไม่จำเป็นต้องยืนยิงแลก แต่มันจะพุ่งเข้าไปตัดแขนขาฉีกถึง และทำลายศัตรูอย่างรวดเร็ว นี่คือการจับคู่ที่อันตรายมาก เพราะมันเหมือนบอสใหญ่ที่คุมเกมกับนักฆ่าที่คอยเก็บงาน ทีนี้คำถามคือถ้าไกเกนมาจริงก็อตซิลล่ากับคองจะรับมือไหวหรือไม่ โดยข้อได้เปรียบของก็อตซิลล่าคือพลังทำลายล้างบวกกับความอึด Atomic Breath ยังเป็นอาวุธที่น่ากลัวมากสำหรับไคจูทุกตัว แต่ปัญหาคือก็อตซิลล่าตัวใหญ่และเคลื่อนไหวช้า และถ้าโดนไกเกนเข้าประชิด โอกาสที่จะโดนโจมตีด้วยพุงใบเลื่อยมีสูงมาก นี่ยังไม่นับมือกลงเล็บและลำแสง scatter ของเจ้าไกเกนที่โจมตีจากระยะไกลได้ และแน่นอนครับ ถ้าฝั่งศัตรูมีทั้ง SpaceGodzilla และไกเกนฝั่งก็อตซิลล่าเองก็ไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบ เพราะในจักรวาล MonsterVerse ในตอนนี้ก็อตซิลล่ามีพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ข้างกาย นั่นก็คือชิโม ไคจูโบราณผู้ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาเลยแหละครับ ถ้าพูดกันตรงๆ ชิโมคือกำลังรบหลักเป็นเหมือนอาวุธหนักของฝั่งก็อตซิลล่า ถ้าต้องเปิดศึกระดับจักรวาล ชิโมคือไพ่ใบใหญ่ที่สุดที่จะพลิกกระแสสงครามได้เลยแหละครับ พลังของชิโมนั้นคือพลังในการควบคุมความเย็นระดับสุดขั้ว ความเย็นในที่นี้ไม่ใช่แค่แช่แข็งสิ่งมีชีวิต แต่สามารถหยุดพลังงาน หยุดการเคลื่อนไหว ถ้าเรามองในเชิงยุทธศาสตร์การรบ ชิโมคือไคจูประเภทควบคุมพื้นที่ เหมาะมากในการรับมือศัตรูที่พึ่งพาพลังงานสูง อย่าง SpaceGodzilla ลองนึกภาพตามนะครับ SpaceGodzilla ต้องชาร์จพลังจากผลึกคริสตัล ต้องสั่งสมพลังจักรวาลเพื่อปล่อยลำแสงโคโรนา แต่ถ้าชิโมเข้ามาแทรกกลางสนาม ชิโมอาจจะสามารถลดประสิทธิภาพการชาร์จพลังทำให้การสั่งสมพลังของ SpaceGodzilla ล่าช้า หรือแม้แต่ทำให้คริสตัลบางส่วนเปราะแตกหรือสูญเสียเสถียรภาพทำให้ SpaceGodzilla สั่งสมพลังงานไม่ได้ นี่คือจุดที่ชิโมได้เปรียบอย่างมาก เพราะมันไม่จำเป็นต้องเอาชนะ SpaceGodzilla โดยตรง แต่ทำให้สเปซก็อดไม่สามารถปล่อยพลังได้เต็มที่ ก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง สรุปแบบตรงไปตรงมาเลยครับ ถ้ามีแค่ก็อตซิลล่ากับคอง และต่อให้ก็อตซิลล่าเป็นร่างอีโวเลยครับ โอกาสจะชนะก็แทบจะไม่ถึงครึ่ง แต่ถ้าชิโมมาช่วยสู้เป็นตัวสนับสนุน สงครามครั้งนี้จะไม่ใช่การถูกไล่ล่าอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นการรบที่สูสี และอาจเป็นหนึ่งในศึกที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ MonsterVerse เลยก็ว่าได้ และเพื่อนๆล่ะครับ อยากให้มีไคจูตัวไหนโผล่มาแจมนอกเหนือจากสเปซก็อตไก่เกนและชิโมบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมมาพูดคุยกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้า Shopee กดดูที่ตะกร้าได้เลยครับ คลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย